ฝากกดติดตามอาหารบ้านๆ by เอ้ ทาง Facebook YouTube และ Instagram เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กุ้งแช่แข็งที่ซื้อมาจากตลาด เตรียมเอาไปละลายน้ำค่ะ เราใช้ไม้พายนะคะ ไม่ใช้มือจะได้ไม่เจ็บมือ เทน้ำทิ้ง ใส่เกลือ ใส่น้ำค่ะ คนให้เกลือละลาย เสร็จแล้วเราก็เทน้ำทิ้ง ตอนนี้นะคะ เราใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ ละลายในน้ำ แล้วเราก็เทลงบนกุ้ง ทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ สิบ นาที เสร็จแล้วเราก็เทน้ำทิ้งค่ะ สะเด็ดน้ำ ได้กุ้งที่สะอาดและไม่คาวแล้วนะคะ กุ้งที่ล้างสะอาดและสะเด็ดน้ำแล้ว ใส่ข้าวคั่วช้อนแรก คลุกเคล้า ช้อนที่สอง คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ภาชนะนะคะ ที่เราจะเก็บเอาไว้ กดกุ้งให้แน่นๆ ส่วนผสมจะได้เข้าตัวกุ้งได้ดีค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาให้ท่วมตัวกุ้งค่ะ ปิดฝาแล้วก็รอเวลา ผ่านไปแล้วเจ็ดวันค่ะ หืม หอมมากๆเลย เดี๋ยวเอ๊จะตักให้ดูนะคะ ว้าว กุ้งจ๋อม เอาไปทำได้หลายเมนูเลยค่ะ ฝากกดติดตามอาหารบ้านๆ by เอ้ ทาง Facebook YouTube และ Instagram เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ